ลืมไปเลยกับการซับมัน แล้วเปลี่ยนเป็นหน้าเนียนใส ด้วยแป้งมิสทีนใหม่ Vivid Super Powder อนูแป้งช่วยดูดซับความมัน สามร้อยหกสิบ องศา ลดระดับความมันในวินาทีแรกที่ใช้ เนื้อแป้งไม่เปลี่ยนสี เพื่อหน้าเนียนใส มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ แป้งมิสทีน Vivid Super Powder มิสทีนมาแล้วค่ะ
สุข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 ให้อารมณ์สุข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 ที่ เอ็ม เค
เสียงแห่งความสุขดังขึ้นทุกวัน มาเติมความสุขให้เอ่อล้นด้วยกันที่ เอ็ม เค
สุขที่ เอ็ม เค
ผมฝากให้คุณดูโปรเจกต์ที่ประเทศจีน ทั้งหมดเลย
ไม่มีปัญหา
สดชื่นได้ไง
ฮัลโหลเอ๋เหรออยากให้ใครทำนะเอวิ่งเนี่ยเอ
เพราะเขาดื่มดีน่ากาบา มีกาบาและมีวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดีน่ากาบา